อ่า yes on on เออ
L
L I อะไรอ่า I am
ยังไม่ได้เขียน
I am a student
เขียนตรงนี้ด้วยดิ
ไหนล่ะ เขียนว่าอะไรไม่ต้องเขียนเขียนนี้ไปแล้ว ลูกเติมนี่ไปแล้ว I am a student am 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 เอออย่าเพิ่งหันไปดู เออเออจะได้เสร็จ อืม อืม โอเค student
มาตา
ครับ
พี่กดข้ามโฆษณาให้หนูเลย
เออ ได้ได้ได้ เขียนไว้ก่อน at at โรงเรียนชื่ออะไรครับ ชื่อโรงเรียนอะไรครับ
วัฒนา
อ่า at วัฒนาสคูล W
W คืออะไร
W โทษที W เออ ขึ้น ลง ขึ้น เอวัฒนา ใช้อะไร ใช้ใช้ W W A T ขอดูหน่อย อ๋อ โทษนะครับวาคินครับเขาใช้ V A T ครับ ขอโทษ ลบแฮะเดี๋ยวป้าลบแฮะ sorry แล้วยังลบหนูมีไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกอีก เดี๋ยวเรียกอีก
หนูรู้นะ คนโตต้องผมสีน้ำตาล
อ๋อทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ มีปัญหาทำไมอ่ะ
เพราะ เอาอ่า ไม่อ่ะ คนตัวผมดำไม่ได้เหรอ
นั่นแหละ
สีอะไร
ผมน้ำตาล
เขาเรียกผมงอกอย่าไม่ใช่ผม <laughs> เขาเรียกผมงอก
หนูเห็นผม
อืม
หนูเห็นผมแต่เป็นสีน้ำตาล
อ๋อ
ผู้หญิงจะโตมา
เธอด้านนี้มันไม่มีสีแล้วด้านนี้ไหมเอาด้านนี้ไหม
มี
เอามีเหรออ่ะอ่ะเออน่ะ สีไม่ออกแล้ว เดี๋ยวจะเหลามาให้ใหม่ โอเค โอเค เสื้อเสื้อเสื้อ เนี่ย เห็นไหมใช้เวลานานมากเลย อืม
อ้าวเขาไม่พูดล่ะอิงแพ็กเบสเลยกาก
หรือชื่ออะไรเนี่ยอิงอะไรเนี่ย
อิงแพ็กเบส
กากเหรอ
กาก
อืม
หนูเคยแข่งแล้ว
ทำไมอ่ะ มันไม่สู้ใครไม่ได้เลยเหรอ
มันสู้ใครไม่ได้แต่มันสู้ได้คนเดียว
ใคร
คือจิ้งจอกของหนู
จริงเหรอ
แต่
แล้ววันนี้ป้าซื้อตัวไหนดี
พอต่อไปต่อไปต่อไป หนูอะสู้ได้
กิน เอารูปนี้ดีกว่าเพราะรูป
แล้วป้าต้องซื้อตัวไหนดี
สติ๊กเกอร์หาไม่เจอ
อ่านี่ได้ได้
อันนี้ได้เนาะอันไหนก็สติ๊ก
อ่า โอเคโอเคอ่ะแปะแปะแปะนี่คุณยายแปะ
อ่ะเสร็จเสร็จแล้วแล้ว อ่ะอ่ะหนูแปะหนูแปะหนูแปะอ่ะเร็วเร็ว
อ่า
อ่ะเร็ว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 ใจดีดีๆอ่ะเออ
เออ โอเค
อ่ะอ่ะเสร็จยังเสร็จยัง
เรียบร้อย อ่าเราไปสีเล็กหน่อยเดียวคุณยาย
อืม
อืมเขากำลังอธิบายว่าอย่าไปซื้อตัวกาก
ป้าตา ถ้าหนูเห็นตัวไหนหนูจะบอกเลยว่ากาก
เออ
เหรอ
หนูต้องเลือกให้ยายด้วยนะ
เออเนี่ย ต้องยายเข้า
นี่
ได้
นี่
ยายเข้าแก๊งแล้วเนี่ย
กินกินเรามาเละแข่งกันคนละตัว
เออ
แล้วก็เราไม่ต้องบอกอาทิว่าเราไปซื้อตัวไหนมาดีไหม
เออ
เนาะ
อย่าบอกอย่าบอก
ป้าตา
อย่าเพิ่งบอก
ฮะเออเออ
ป้าตา
ครับ
เออ
ครับ
หนู หนูให้คุณยายซื้อเฮลลิเปอร์เลย
โอ้โห
ได้ได้ได้โอ้เก๋าใหญ่เลย
มันเก่งนะ
เอ้า
เฮลลิเปอร์เลยเหรอ
โอ้โห
เก่งนะ
ตัวเท่าไหร่ไม่รู้
เออ
โอ้
ฮะ
โอ้
โอ้คือ
อีอาอา
ฮะ
โอคืออีอา
รู้ป่ะเมื่อคืนมันพูดว่าไง
อะ
อะไรไม่รู้เฮ้ยสุรีฮีโบพูดอะไร
ภาษาอะไรก็ไม่รู้
อะ
มันติดเตียมันนะเฮ้ยสุรีฮีโบอีดีพูดมาเอาเร็ว
เดี๋ยวบอกหนู
เดี๋ยวเหรอ
ถ้าถ้าไม่ทันอย่างงอแงนะ ถ้าไม่ทัน